วันนี้ทีมงานเราจะพาชมรถที่จะเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกมิติกับ Hyundai H1 2.5 Deluxe ปี 2020 กับเลขไมล์เพียง 40,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งตัวรถจะมากับสี Timeless Black เป็นรถมือเดียวสภาพป้ายแดงใหม่มากๆ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันครับ ตัวเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องดีเซล 2.5 ลิตร VG Turbo 175 แรงม้า ภายนอกนะครับ กระจังหน้าเป็นดีไซน์แบบใหม่โครเมียมสลับสีดำ ตัวล้อให้เป็นขอบ 16 ได้ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาว ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์และเพิ่มไฟ Daytime Running Light ให้ ส่วนในห้องโดยสารคอนโซลจะเป็นการคำนึงถึงการใช้งานมากที่สุดทุกอย่างหยิบจับใกล้มือ มี Wireless Charging มีเครื่องเสียงรอบคันนะครับ มีจอด้านหลังไว้นันทนาการสำหรับการเดินทางยาวนาน เป็นเบาะหนังแบบสีเบจ ห้องโดยสารโดยรวมมีความสูงโปร่งมากกว่าคู่แข่งจะทำให้รู้สึกนั่งสบายกว่ามากๆ โดยรวมแล้วดูหรูสง่าน่าใช้งานมากๆครับ ใครนะครับมาจากคลิปนี้จัดไปเลยดอกเบี้ย 1.99%ตลอดสัญญา ดาวเริ่มต้นเพียง 0%ขอจัดข้อเสนอสุดพิเศษให้กับราคาเพียง 1,199,000 บาท ใครสนใจรีบเลยนะครับ อุ่นใจกับคุณภาพสินค้ากับการันตี 344 จุดจากบริษัทกูอินสเปคชั่นเพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีครับ